Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวสปป.ลาวกัน เกี่ยวกับเรื่องค่าครองชีพในลาว โดยได้มีเพจ Facebook ชื่อนักธุรกิจ New CEO ลาว เขาได้มาโพสต์เปรียบเทียบค่าครองชีพของลาวกับประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่ราคาสินค้าที่นำมาเปรียบเทียบให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็จะเห็นได้ว่าทางลาวจะมีราคาค่อนข้างแพงกว่าไทยเรามาก ในขณะที่เงินเดือนขั้นต่ำของไทยสูงกว่า และถ้าถามว่าทำไมค่าครองชีพในลาวสูงขนาดนี้ ก็ตอบได้เลยว่าประเทศลาวนำเข้าทุกอย่าง ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นส่วนใหญ่ จึงเป็นเหตุให้สินค้าราคาแพงนั่นเอง และหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวลาวมาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายมุมมอง โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวสปป.ลาวกันเลย ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ชาวลาวท่านแรกกล่าวว่าทำไมค่าครองชีพถึงแพง จะพูดให้ฟังแบบง่ายๆ ก็เพราะว่าพวกเราไม่ชอบใช้สินค้าของเราเอง แต่กลับใช้สินค้านำเข้าจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ คอมเมนต์ชาวลาวท่านที่2ก็ได้มากล่าวว่าถ้าเทียบกับเงินเดือนที่บ้านไม่มีเงินเหลือเก็บเลยด้วยซ้ำ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเทียบกันไม่ได้เลย เพราะสินค้านำเข้าเยอะมาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าผลิตรีวิวการนำเข้าด้วยตัวเองส่งเสริม SME มาตรฐานที่สร้างขึ้นเองเพื่อลดการนำเข้า และรักษาความเสถียรภาพของต้นทุน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเพราะระบอบการปกครองของลาวหรือเปล่าจึงทำให้การพัฒนาล่าช้าในหลายๆด้าน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าต้องยอมรับเลยว่าลาวอ่อนแอมากๆ เราสมควรให้จีนพัฒนาและมีชาวต่างชาติในประเทศเรามากขึ้น สินค้าแต่ละชิ้นเน้นจากต่างประเทศ เสื้อผ้าก็นำเข้าจากจีน อาหารก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย ประเทศเราใช้สินค้าของประเทศไหนก็ต้องคิดสกุลเงินประเทศนั้นเพื่อให้ได้สินค้ามา เงินของประเทศลาวแพงเกินไปหรือว่าใช้เงินเกินตัว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าคนลาวรวยกว่าคนไทยซะอีก เพราะคนลาวใช้แต่ของแพงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอะไรก็ตามที่เราผลิตจะถูกกว่าคนอื่นมาก รัฐต้องส่งเสริมให้สินค้าภายในประเทศของเรานำเข้าน้อยที่สุด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าไปอยู่ไทยแลนด์กันเถอะเรา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอย่างว่าแหละอาหารของพวกเราแพงเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเราชาวสปป.ลาวต้องช่วยกันพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อค่าครองชีพที่ดีในอนาคต คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ารายได้ถูกรายจ่ายสูงมีที่เดียวคือประเทศลาว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างล้วนนำเข้าจากประเทศไทย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าใครๆก็รู้ว่าค่าครองชีพที่ลาวสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ แค่รายได้ต่ำกว่าพวกเขา แต่ทำไมบ้านเราถึงไม่มีคนตายเพราะความหิวโหยและไม่มีขอทานอย่างประเทศอื่นๆ คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าโอเคฉันตอบได้เพราะเราโชคดีที่ทรัพยากรธรรมชาติของเรายังไม่เสร็จ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีวันหมด คนส่วนใหญ่พึ่งพาธรรมชาติได้แม้ว่าพวกเขาจะมีรายได้น้อย แต่ใน 10-20 ปีข้างหน้ามันคงจะไม่อยู่ณจุดนั้น คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าบางคนส่วนใหญ่ทำเกษตรในครอบครัว แต่ละคนมีที่ดินทำมาหากินไม่เท่ากัน การซื้อสินค้าก็จะซื้อตามกำลังทรัพย์ของตน แต่บางคนไม่มีที่ดินทำมาหากิน หรือไม่ได้มีที่ดินมากนัก ก็อาศัยไปขายแรงงานที่ต่างประเทศ บางคนเป็นลูกน้องเขา ส่วนคนที่พอมีความรู้อยู่บ้างก็จะเป็นคนคุมงาน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหาสังคมหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำให้เกิดการทุจริตในทุกสาขา ถูกที่สุดก็คือเบียร์ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าต้องไปเทียบกับอเมริกาที่นั่นค่าครองชีพสูงกว่าลาวมาก อย่างน้อยบ้านเราก็ยังดีกว่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเพราะรัฐไม่ใช้สมองนี่จึงเป็นที่มาของคำว่าค่าครองชีพสูงแต่ค่าแรงต่ำ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามันยากที่ประเทศของเราจะพัฒนา เพราะเราเอาแต่พึ่งพาสินค้าจากต่างประเทศมากกว่าจะสนับสนุนสินค้าของประเทศเราเอง และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวสปป.ลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ